เอาให้มะนาวทายว่าไข่หน่วยใดสุกไข่หน่วยใดดิบ เลือกมา สามารถจับได้ ลูกไหนสุกลูกไหนดิบ
นี่
เฮ้ยอย่าไปบีบแล้วมันแตกเด้ถ้าเทียบไข่
ไม่บีบ
ถ้าเทียบไข่ดิบดีแตกเลยนะ ห้ามบีบ น่าเลือกลูกใด
ลูกนี้
เพราะว่าหยังคือต้องเลือกลูกนี้
เพราะว่าสีมันเป็นสีไข่
เพราะว่าสีมันเป็นสีไข่แม่นบ่
สีมันออกขาว
อืม แล้วยังมาติ๊กไว้วะมีสีเมจิกบ่ สีเมจิกมะนาวมามาติ๊กไว้มาเอามาร์กไว้เลย
น่าจะ
มาร์กไว้ไข่เจ้าของที่เลือกอะ
อุ้ย
ที่ว่ามันสุกอะ
ไม่เห็นเลยว่ะ
อืมตัวนี้สุกแม่นบ่ ติ๊กไว้เออมาร์กไว้ มาร์กเขียนไว้เลยมะนาวก็ได้ อือฮึ
อืม
กวนลูกครับกับลูกเฮ็ดการบ้านอยู่ กำลังกินข้าว <laughs> เอ้า
ไม่รู้
หน่วยนี้เด้ดิบมือสุกจับเบิ่งดูจับหน่วยเดียวนี่ ดิบมือสุก
น่าจะดิบ
ดิบแม่นบ่ อ๋อวางไว้เดี๋ยวพ่อสิบอกโอเคโอเค เดี๋ยวมะนาวสิตอบถูกบ่
ถ้าตอบถูกให้ขนม
<laughs> ตอบถูกให้กินขนม
ไม่กินขนมอะไร
ดูนะครับ ดูครับวิธีเลือกดูไข่ ไข่ลูกไหนสุกลูกไหนดิบนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับเนี่ย ดูมันก็ดูเหมือนกันแหละครับสองลูกนี่ ให้ตั้งขึ้นเอามุมแหลมตั้งขึ้นนะครับ ถ้า ถ้าลูกไหนหมุนได้ก็คือ สุกนะครับ ลูกไหนหมุนไม่ได้ก็คือดิบ อ่ะ หมุนไม่ได้ดิบ มะนาวทายผิดแล้วนี่ ถ้ามันหมุนได้คือสุกนะครับ นะครับหมุนได้ หมุนได้นี่ สุกนะครับนี่นี่นี่แบบนี้สุก แบบมะนาว มะนาวทายผิดแล้วนี่ ดิบมันจะเป็นไงถ้าถ้าไข่ดิบครับ
ทายใหม่ได้ไหมอ่ะ
นั่น หมุนไม่ได้ครับนี่ อันนี้ยังหมุนอยู่นะครับนี่ นี่ครับเทคนิคการดูว่าไข่สุกไข่ดิบนะครับ
โอ้โห พ่อหมุนอีกใช่ไหมน่ะ
อืมไม่ได้หมุนหมุนหมุนนานแล้วนี่ปาดหมุนดูนะวะ ตัวนี้คือสุกนะครับ นี่สุก ตอกได้เลยนี่เนี่ยสุกแล้วอันมะนาวนะ ตอกพอได้กินเขา
โอ้ยเสียวอ่ะ
<laughs> ตอก ตอกแล้วมันหิวเข่าแล้ว
จริงด้วย
สุกหรือดิบนั่นสุกเห็นไหม นี่ครับ ปอกให้สะอาดปอกให้สะอาดไม่ได้เปื้อน ครับผม อ่ะพอให้ตอกแล้ว ล็อก สุกนั่นเห็นบ่ <laughs> โอเค ครับผม มีเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับผม เอาสวัสดีครับแล้ว
ค่ะ
อืมขอบคุณที่ติดตามผมนะครับผม อย่าลืมดูช่อง
บ่าวNesคนบ้านๆแล้วก็น้องมะนาววีคิสมายด้วยค่ะ
ว่านแหละ <laughs> ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ